ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็น
นายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอน้ำยืน ประจำปี 2566 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 6-9 กรกฎาคม 2566 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืน โดยมีนายวิทยามูลน้อยสุ นายอำเภอน้ำยืน พร้อมด้วยหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอน้ำยืนเข้าร่วมงาน งานเทศกาลผลไม้ของดีอำเภอน้ำยืนประจำปี 2566 จัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์และเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะทุเรียน ซึ่งมีพื้นที่ปลูกประมาณ 1,400 ไร่ ในปี 2566 คาดว่ามีผลผลิตออกสู่ตลาดประมาณ 2,000 ตัน มูลค่ากว่า 360 ล้านบาท และส่งเสริมการท่องเที่ยว ตลอดทั้งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้อำเภอน้ำยืน และจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเป้าหมายด้านการท่องเที่ยว เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร และภาคประชาชน ตลอดทั้งได้กำหนดให้เป็นเทศกาลประจำปีของอำเภอน้ำยืน ซึ่งมีศักยภาพการท่องเที่ยว เนื่องจากมีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถเที่ยวชมได้ทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อน หน้าฝน หน้าหนาว และเป็นเมืองที่มีลักษณะพิเศษ คือเป็นอำเภอเดียวของจังหวัดอุบลราชธานีที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน 3 ประเทศ ทั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และกัมพูชาประชาธิปไตย ซึ่งจะเป็นโอกาสให้ผู้คนได้รู้จักจังหวัดอุบลราชธานี โดยเฉพาะอำเภอน้ำยืนมากยิ่งขึ้น โดยมีกิจกรรมการออกร้านจำหน่ายผลไม้ชนิดต่างๆ ซึ่งเป็นผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่โดยตรง การออกร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นโอท็อป ผลิตภัณฑ์จากโคกหนองนาโมเดล การประกวดผลไม้ 10 ชนิด การประกวดขบวนแห่ผลไม้จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 8 แห่ง การประกวดจุดเช็คอินของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง 7 ตำบล การแข่งขันส้มตำลีลา การแสดงของศิลปินพื้นบ้าน กิจกรรมจักรยานแรลลี่ ชมสวนกินผลไม้ การประกวดร้องเพลง พร้อมหางเครื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน